ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ຕອນນີ້ຊຸມเฮาอยู่ที่นครหลวงพระบาง ในขณะนี้ซุมเฮากำลังจะเดินทางไปที่บ้านเซียงล้อม เป้าหมายของซุมเฮาไปในครั้งนี้ก็คือได้นัดกับกลุ่มชาวประมงอยู่ที่นครหลวงพระบางนี่เนาะ ในระยะการเดินทางของซุมเฮานี่ก็จะได้ผ่านสิ่งสำคัญหลายๆอย่าง โดยเฉพาะคือผ่านสถานีใหญ่ของรถไฟ ซึ่งจุดที่เฮากำลังไปนี่เป็นจุดชมวิวที่ดีที่สุดของสถานีรถไฟอยู่ในนครหลวงพระบางเนาะ เพิ่นกำลังปรับปรุงเพื่อเฮ็ดให้เป็นร้านอาหารและก็แหล่งท่องเที่ยว เป็นบ่อนชมวิวของสถานีรถไฟของแขวงหลวงพระบางของซุมเฮาเนาะ ในการมาครั้งนี้เป้าหมายของซุมเฮาคือจะไปดำปลา และเมื่อซุมเฮาได้มาถึงสถานที่ก็ได้พบเห็นนอกจากกลุ่มซุมเฮาก็เห็นกลุ่มอื่น แล้วก็เห็นวิถีชีวิตของประชาชนที่ลงมาอาบน้ำยามค่อยค่ำยามแลงลักษณะนี้เนาะ บ้านเซียงล้อมห่างจากตัวเมืองหลวงพระบางไปประมาณยี่สิบกิโลเมตร และบ้านเซียงล้อมเป็นบ้านที่สำคัญบ้านหนึ่ง ซึ่งเป็นบ้านแหล่งท่องเที่ยว โดยเฉพาะคือเซียงล้อมมีแคมป์ช้างประมาณสามแคมป์ มีรีสอร์ทช้างเนาะ ซึ่งสามารถให้นักท่องเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจ มาเบิ่งวิถีชีวิตการเลี้ยงช้าง เบิ่งวิถีชีวิตของประชาชนอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ ซึ่งเป็นบ้านที่มีน้ำคานอ้อมห้อม แขกก็สามารถมาพักผ่อน แล้วก็ข้ามไปฝั่งนั่นเพื่อไปเบิ่งการเลี้ยงช้าง เอาช้างไปปล่อย ให้ช้างได้พักผ่อนได้กินหญ้าเนาะ ในวิถีชีวิตของคนหลวงพระบาง นอกจากที่จะเฮ็ดราชการแล้ว พอเลิกเวียกมา สิ่งสำคัญก็คือปากท้องไว้ก่อน ถ้าบ่เข้าตลาด เฮาก็สิพากันลงน้ำเข้าป่าหาอาหารเนาะ โดยเฉพาะคือกลุ่มของซุมเฮานี่ นอกจากเลิกเวียกเลิกงานแล้วทุกคน <laughs> ก็ต้องได้เกียมอุปกรณ์ เพื่อจะลงน้ำ หลังจากที่ซุมเฮาได้ดำปลาเกือบสองชั่วโมงกว่า และซุมเฮาก็ได้เอาผลงานมาโชว์ในมื้อนี้ ทุกคนบ่ว่าไผจะได้น้อยได้หลายเนาะ แต่เวลากลับบ้านทุกคนต้องได้ส่ำกัน เสมอกัน เสมอภาพ เพราะพวกเฮาอยู่กันแบบหมู่เพื่อน และก็อ้ายน้อง ทุกคนมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน
สองตัวหนึ่ง
นี่คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของ
คอคอช้างมันให้มันดิ้นรถ
คนในหลวงพระบางของพวกเรา ซึ่งต่างแขวงปัจจุบันนี้ก็ค่อนข้างหาได้ยากแล้ว
แสงไฟออกในแม่นงาม
ในการมาแต่ละครั้ง ก็บ่ได้หมายความว่าทุกครั้งจะต้องให้มันได้ปลาแล้วก็กลับบ้านเนาะ
อ่า คนก็บ่ได้ตัวสมแขจักตัวแน่
มีวิธีการแบ่งปลาง่ายๆคือกฎเกณฑ์ของการแบ่งปลาก็คือ
โอ้ปลาคอขึ้นหลายแท้
ถ้าครั้งใด
สั่งมันสั่งมันมันดิ้นไปโลด
ได้ปลาน้อย
นี่จับปูข้างหลังมาเนี่ย
ก็ง่ายๆเพียงแต่ก่อไฟ พากันนั่งปิ้งซุ่มแซวกันอยู่ที่ท่าน้ำแล้วก็พากันกลับบ้าน แต่ถ้ามันได้หลายเกินขนาด ซุมเฮาก็ได้แบ่งปันกันเพื่อได้ให้ทุกคนได้เอากลับไป ฝากบ้านฝากซองเอาไปให้ลูกให้เมีย
อ่าบ่หางมันลงก่อน
แล้วก็มีบางครั้งถ้าหากซุมเฮาได้ปลาใหญ่ อาจจะสองโลขึ้นไป ซุมเฮาก็เก็บไว้เป็นกองกลางเพื่อมื้อต่อไปซุมเฮาจะ ได้เอาปลาดังกล่าว มาซุมแซวสร้างสรรค์กัน
เอามันคือแพ้ดีแท้ซะนะ
ในกลุ่มของซุมเฮานี้ ซึ่งมันเป็นวิถีชีวิตที่ค่อนข้างว่าหายากในเมืองใหญ่ลักษณะแบบนี้ โดยเฉพาะคือหลวงพระบางเป็นเมืองท่องเที่ยว เป็นเมืองที่ลักษณะคือก้าวไกลไปแล้ว
เอาเนี่ยเอาเอา
แต่ว่าแนวคิดของ
เอาออกมาได้พี่น้อง
อ่าผู้คนที่อยู่ในเมืองมรดกโลก
เอาแล้วบัดนี้
ยังได้รักษาขนบธรรมเนียม ความโอบเอื้ออารี ความมี น้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน ซึ่งหาได้ยากในเมืองแบบนี้ และนี่ก็จบไปแล้วในการใช้ชีวิตของซุมเฮา ในยามค่ำคืนอยู่ที่นครหลวงพระบางเนาะ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าหากท่านใดเห็นคลิปนี้ ถ้าหากว่ามักก็ขอให้กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้พร้อมเนาะ การที่กดติดตามมันจะเป็นกำลังใจให้ซุมเฮา มีกำลังใจ สู้ต่อไปแล้วก็สร้างสรรค์คลิป ใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้ รับชมพร้อมๆกันเนาะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี